ล่าเสือผี เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ในช่วงที่ผมบวชและธุดงค์ไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดตาก เราก็ธุดงค์ไปเรื่อยๆ ตามทางที่เคยมีพระท่านอื่นๆ เคยไป พอไปถึงหมู่บ้านนั้น เหตุการณ์บางอย่างกำลังจะสิ้นสุดลงพอดี ชาวบ้านได้นิมนต์พระทั้งหมด 5-6 รูปให้จำพรรษาอยู่ที่นั่นก่อน ซึ่งเราก็แปลกใจว่าทำไมถึงไม่ให้เราธุดงค์ต่อไป ทั้งๆ ที่เรามีพระที่เคยเป็นทหารพรานนำทางอยู่แล้ว เรื่องหลงทางคงไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนครับ พ่อหลวงหรือผู้ใหญ่บ้านที่นั่นก็ได้เล่าเรื่องให้ฟังครับว่า เรื่องมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อมีหญิงชายคู่หนึ่งจากต่างหมู่บ้าน ซึ่งมีฐานะที่แตกต่างกันมาก เกิดชอบพอกัน แต่ฝ่ายชายไม่มีเงินทองที่จะไปสู่ขอฝ่ายหญิง ด้วยความที่มีใจให้กัน ทั้งคู่จึงพากันหนีตามกันไปในเวลากลางคืน การหนีตามกันไปแบบนี้สำหรับชนเผ่าที่นั่น ถือเป็นการผิดผี ซึ่งเป็นเรื่องร้ายแรงมากครับ หลังจากที่หนุ่มสาวคู่นั้นหนีตามกันไปแล้ว พวกเขาไปอาศัยอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่ง ไม่นานก็มีคนไปพบว่าทั้งคู่ถูกกัดจนเสียชีวิตในถ้ำนั้น สิ่งที่น่าตกใจคือ รอยเท้าเสือที่พบมีขนาดใหญ่มาก เท่ากับฝ่าเท้าของคนสองฝั่งรวมกันเลยทีเดียว แต่กลับไม่มีใครเคยเจอตัวเสือเลย ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนและจะไปไหนต่อ แต่แล้วอยู่มาวันดีคืนดี ก็มีคนเห็นหญิงชายคู่นี้เดินอยู่ในป่าบ้าง โดยไม่ใส่เสื้อผ้า บางทีก็แปลงกายเป็นสัตว์แล้วก็หายไป บางทีก็เหมือนมาหลอกให้คนตกใจ จนอยู่มาวันหนึ่ง มีชายหนุ่มคนหนึ่งในหมู่บ้านเข้าไปล่าสัตว์ในป่า ต้องบอกก่อนว่า หมู่บ้านที่ผมไปนั้น มีความเชื่ออย่างหนึ่งคือ ถ้าไปเจอสัตว์ชนิดหนึ่ง พวกเขาจะถือว่าเป็นความโชคร้ายอย่างยิ่ง นั่นคือสมเสร็จ พวกเขาเชื่อว่าสมเสร็จคือลางร้าย ถ้าเจอตัวนี้จะล่าสัตว์ไม่ได้เลย หรือจะเกิดเรื่องร้ายๆ ตามมา เพราะสมเสร็จเป็นสัตว์ของเจ้าป่าเจ้าเขา ชายหนุ่มคนนั้นได้ไปนั่งห้างกับเพื่อนๆ แล้วก็เจอสมเสร็จ เขาเอาปืนขึ้นจะยิง แต่เพื่อนเขาตบปากกระบอกปืน แล้วบอกว่า อย่ายิงมันนะ มันเป็นสัตว์ของเจ้าป่าเจ้าเขา แต่ชายหนุ่มคนนั้นไม่เชื่อ บอกเดี๋ยวจะยิงเอาไปทำแดดเดียวกินเลย เจ้าป่าอะไร กูก็จะกินด้วย เขาไม่กลัวเลยครับ แถมยังท้าทายอีกว่า ถ้ามานะ กูจะเรียกกินด้วยเพื่อนๆ เพื่อนๆ ไม่อยากอยู่ห้างกับเขา พอเขายิงสมเสร็จล้มลง ชายหนุ่มก็กระโดดลงจากห้างทันที เพื่อไปซ้ำสมเสร็จ ซึ่งตามกฎของการล่าสัตว์แล้ว ห้ามลงจากห้างตอนกลางคืนเด็ดขาด ขณะที่เขากำลังซ้ำสมเสร็จและพูดท้าทายว่า ไหนเจ้าป่าเจ้าเขาเป็นแบบนี้เหรอ ทุกคนที่อยู่บนห้างก็เห็นภาพเดียวกันคือ เสือลายพาดกลอนขนาดใหญ่ประมาณ3 เมตร 6 ศอกของบ้านเรา กระโดดจากก้อนหินฝั่งหนึ่ง มาฆ่าผู้ชายคนนั้นไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนๆเลยครับ ถ้ามองในมุมวิทยาศาสตร์ สมเสร็จอาจจะหากินอยู่แถวนั้น แล้วมาที่ดินโป่ง ซึ่งเวลาสร้างห้างล่าสัตว์ก็ต้องอยู่ตรงข้ามกับดินโป่ง เพื่อให้สัตว์มากินดินโป่งแล้วยิงได้ เสืออาจจะซุ่มอยู่เพื่อจับสมเสร็จกิน แต่ชายหนุ่มคนนี้ดันยิงสมเสร็จแล้วลงไปซ้ำพอดี เลยไปอยู่ในจังหวะที่เสืออยู่ตรงหน้าพอดี เสียงร้องโวยวายดังลั่น แต่ก็ไม่มีใครกล้าลงไปช่วย เพราะไม่รู้ว่ามันคืออะไร พอรุ่งเช้า ชาวบ้านก็ออกตามหากัน จนเจอศพของผู้ชายคนนั้น ความแปลกคือ เขาถูกนำไปแขวนไว้ที่ต้นไม้ ในสภาพที่บริเวณลำคอแหวะเป็นรู และเครื่องในไหลห้อยระยงระยางลงมา แต่มันกลับไม่มีร่องรอยของการกินเลย พอชาวบ้านพาศพกลับมาถึงหมู่บ้าน หมอผีประจำหมู่บ้านก็บอกทันที โดยที่ทุกคนยังไม่ได้เล่าอะไรเลยว่า ไปทำอะไรผิดผีมา ติดเจ้าป่าเข้าแล้ว เพราะสภาพการตายของผู้ชายคนนี้ผิดวิสัยของเสือ เสือเวลาล่าเหยื่อถ้ามันต้องการกิน มันจะกัดฆ่าแล้วกิน ถ้ากินไม่หมด มันก็จะนำไปแขวนบนต้นไม้ ฝังไว้ในดิน หรือซ่อนไว้ในน้ำ แล้วแต่พฤติกรรมของมัน เพื่อรักษาก่อนจะกลับมากินใหม่ แต่ศพนี้ไม่มีร่องรอยการกิน มีแต่ร่องรอยการกัดขย้ำที่ลำคอและควักท้องออกมา หมอผีก็ถามว่าไปทำอะไรมา เพื่อนๆก็เล่าให้ฟังว่าเจอสมเสร็จ แล้วชายหนุ่มก็ยิงแล้วก็พูดจาท้าทาย หมอผีบอกว่าเป็นเรื่องไม่ดี จะต้องมีการขอขมาเจ้าป่า ช่วงที่ผมธุดงค์ไปถึงนั้น เป็นช่วงที่พวกเขากำลังฝังศพผู้ชายคนนั้นพอดี และกำลังจะมีการล่าเสือ การล่าเสือครั้งนี้คืออีกวันหนึ่ง พวกเขานัดกันเพื่อนำหมูมาเซ่นสังเวยเจ้าป่า แต่ปรากฏว่าคืนนั้นก่อนจะถึงวันทำพิธี เด็กในหมู่บ้านคนหนึ่ง เป็นเด็กผู้ชายอายุไม่เกิน3 ขวบ หายไป ปกติชนเผ่าจะเลี้ยงลูกหลานแบบปล่อยให้วิ่งเล่นกันเอง พบแต่รอยเลือดและรอยเท้าเสือขนาดใหญ่ประมาณ2ฝ่ามือคน บริเวณหลังหมู่บ้าน ทุกคนก็ลงความเห็นว่าเสือมาคาบเด็กไปกิน คราวนี้ก็เกิดความคับแค้นใจ พ่อแม่เด็กไม่ยอม ญาติของผู้ชายที่โดนเสือกัดก็ไม่ยอม ตกลงกันว่าจะล่าเสือตัวนี้ ซึ่งก็เป็นช่วงที่พวกผมธุดงค์เข้ามาพอดี พอได้เห็นเหตุการณ์และเรื่องราวก็เริ่มสนใจ พวกเขาหาคนที่มีความรู้เรื่องการล่าเสือจากชนเผ่าต่างๆ ที่อยู่รอบๆ โดยเฉพาะคนที่ล่าเสือจากฝั่งพม่าเป็นอาชีพ พอทุกคนได้เห็นรอยเท้าเสือ ก็บอกว่าเป็นเสือที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ ล่าค่อนข้างยาก คาดว่ารอยเท้าประมาณ 5 นิ้ว จากนั้นก็เริ่มการล่า พวกเขาบอกว่านิสัยของเสือตัวนี้มันจะวนเวียนอยู่ในบริเวณหมู่บ้าน หรือบริเวณที่มีคนอาศัยอยู่ เพื่อที่จะดูว่าใครอ่อนแอ ใครอยู่คนเดียว มันก็เหมือนกับวนเวียนดูไปเรื่อยๆ มีแต่รอยเท้าแต่ไม่เจอตัวเลยครับ พวกเขาเลยทำการวางกับดัก โดยให้คนนั่งบนห้าง เอาหมูมาผูกไว้ตามโป่งต่างๆ เพื่อรอจะยิงเสือ ทำกันประมาณ 5 ทีม รอบๆบริเวณหมู่บ้าน รอบๆป่าเลย แล้วคุณเชื่อไหมครับว่า 5 ทีม 3 คนต่อทีม รวม 15 คน เจอเสือตัวเดียวกันพร้อมกันได้ พวกเขาอยู่ต่างที่กัน แต่ในห้วงเวลาเดียวกัน ทุกทีมเจอเสือตัวเดียวกันหมด ทุกคนนั่งอยู่บนห้าง แล้วได้ยินเสียงปืนยิงพร้อมกันทุกที่ พวกเขาบอกว่าเห็นเสือตัวนี้สีดำทะมึนกระโจนใส่หมูที่ผูกไว้ พวกเขาก็เลยยิง แต่สิ่งที่น่าตกใจคือ พอถูกยิง เสือตัวนั้นกระโดดขึ้นสูงมาก สูงจนน่ากลัว ห้างที่สูงมันสามารถกระโดดทีเดียวถึงได้เลย แต่มันไม่ได้ทำร้ายคน มันกระโดดใส่หมูแล้วก็กระโดดหนีไปทันที สิ่งที่ถูกยิงไม่ใช่ตัวเสือ พอทุกคนกลับมาเล่าให้ฟัง ต่างคนต่างได้ยินเสียงปืนของแต่ละที่ที่วางไว้ ก็รู้แล้วว่ายิงพร้อมกันเลย เป็นสิ่งที่แปลกมาก พวกเขากลับมาปรึกษากันว่าทำไมยิงปืนพร้อมกัน ทุกคนต่างบอกว่าเจอเสือตัวเดียวกัน พอลงไปสำรวจรอยเท้าก็มีรอยเท้าแค่หนึ่งรอยเท่านั้น นั่นหมายความว่าถ้าจะมีเสือจริงๆ และเห็นพร้อมกันต้องมี5ตัว พอไม่เป็นผล พวกเขาก็เลยเปลี่ยนแผน โดยใช้การทำปืนกลหรือปืนกูครับ ลักษณะของปืนกูคือคล้ายกับดัก เหมือนคนที่เคยโดนปืนตัวเองนั่นแหละครับ คือใช้การผูกเชือกไว้กับไกปืน แล้วตั้งปืนไว้ในระยะที่เหมือนกับว่า พอเดินมาแล้วกระตุกเชือก ปืนก็จะลั่นทันที ใช้ปืนลูกซองในการตั้งกับดักนี้ พอตั้งกับดักกันเสร็จ เตรียมจะขึ้นห้างกัน เวลานั้นประมาณ 6-7 โมงเย็น ซึ่งในป่าเวลานั้นคือมืดสนิทแล้วครับกำลังเตรียมจะขึ้นห้างกัน แต่ปรากฏว่า ปืนกลไกปืนมันดังลั่นขึ้นมาทันที อีกกลุ่มหนึ่งก็วิ่งเพื่อที่จะไปดูปืนที่ตัวเองวางไว้ คือพวกเขาไม่ได้หวังว่าจะโดนตัวเสือ แต่ถ้ามันล้มดิ้นอะไรอย่างนี้ก็จะตามไปซ้ำ แต่ปรากฏว่าพวกเขาไปวิ่งโดยไม่ระวัง ไปเตะเอาเชือกปืนที่ตัวเองวางไว้ พลาดไปโดนหน้าอกตัวเองครับ ซึ่งกระสุนที่ใช้ตั้งกับดักจะใช้กระสุน100 เม็ด คือกระสุนลูกปลายที่มันแตกกระจายเป็นลูกโดด ลูกบอดทำให้หน้าอกขาดเป็นแผ่นเลยครับ เสียชีวิตทันที2คน พวกเขากลับมาหาพ่อหลวง กลับมาหาหมอผีว่าจะทำยังไงดี หลังจากที่มีคนตายไป2คนแล้ว มีการสำรวจอีกวันหนึ่ง ปรากฏว่าเสือตัวนั้นสามารถเดินโดยที่ไม่โดนกับดักปืนเลย ทั้งที่การตั้งกลไกเป็นตัวแซดใหญ่ เสือสามารถเดินข้ามไปได้ครับ ทั้งที่คนวางเองยังแทบจะไม่เห็นเลย แต่มันสามารถเดินข้ามจุดกับดักนั้นไปได้ จนชาวบ้านก็มาถามหมอผี หมอผีบอกว่า เสือตัวนี้เป็นเสือที่มีลักษณะของเจ้าป่าเจ้าเขา และมีผีผู้หญิง ผีผู้ชาย และผีเด็กคอยชี้บอกทางให้มัน นอกจากนี้ยังมีผีไอหรือลักษณะคล้ายลิง คอยกระโดดมาห้ามไม่ให้มันโดนอะไร หมอผีบอกว่าต้องใช้วิธีแก้โดยการนำปืนมา แล้วอีกกลุ่มหนึ่งใช้ยางน่อง ยางน่องคือยางไม้ชนิดหนึ่ง เอามาผสมแล้วเวลายิงใส่คนหรือสัตว์ ถ้าโดนแล้วเลือดจะไม่แข็งตัวเลย พวกเขาจะใช้ยางน่องยิงใส่ไอ้พวกผีที่มาบอกทาง และให้เอาไข่ไก่ไปวางไว้หน้ากับดักประมาณ1 เมตร หมอผีบอกว่าเดี๋ยวถึงเวลาจะรู้เองว่าทำไมต้องเอาไข่ไก่ไปวาง จากนั้นพวกเขาก็มีการเตรียมตัวกัน ผมก็ดูอยู่ พอถึงเวลาพวกเขาก็ไปประจำจุดที่ตัวเองวางปืนไว้ แล้วก็มีการวางไข่ไก่ไว้ พอถึงเวลาคนหนึ่งก็ให้สัญญาณมา เสียงหมาดำร้อง ทุกคนก็จ้องมองไปที่เสือ เสือเดินมาได้นิดหนึ่ง สิ่งที่ทุกคนเห็นคือ ผีผู้หญิงกับผีผู้ชายเดินมาเปลือยผ้า แล้วก็เหมือนกำลังชี้บอกว่าตรงนี้มีกับดักเป็นภาษาของเสือ ซึ่งหมอผีสั่งไว้ว่า พอเห็นปุ๊บ ให้ใช้ลูกยางน่องยิงใส่ที่ผีผู้หญิงผู้ชายคนนั้นทันที พอผีชี้ พวกเขาก็ยิงลูกยางน่องใส่ ผีทั้งสองก็ร้องดังลั่น แล้วก็วิ่งหายเข้าไปข้างหลังเสือ แล้วพอเสือเดินมา ก็เห็นผีเด็กกระโดดมาจากบริเวณหลังเสือ เป็นเด็กผู้ชายคนที่หายไปนั่นแหละครับ กระโดดข้ามกับดักเหล่านั้น มันเล่นไข่ไก่ที่วางไว้ มันเล่นไข่ไก่เหมือนมาเล่นสนุก แต่พอเสือเห็นว่าไม่มีใครบอกทางมันแล้ว มันก็เลยกระโดดหนี แต่กลับไปโดนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยิงใส่ เพราะไม่มีใครชี้บอกมันแล้ว มันก็เลยกระโดดหนีไปโดนลูกปืนอีกกลุ่มหนึ่งเข้า ปรากฏว่ามันเลยตายครับ พอวัดตัวได้ประมาณเกือบ3 เมตร ตัวใหญ่มาก เพื่อนๆชาวบ้านบอกว่ามันข้ามมาจากทางพม่า ไม่รู้ว่ามายังไง แต่ทางชนเผ่าเชื่อว่าเป็นเสือของเจ้าป่า เป็นเสือผี ผมถึงเข้าใจแล้วว่าทำไมต้องเอาไข่ไก่มาวางไว้ เพื่อเป็นอีกขั้นหนึ่ง คือสมมุติว่ายิงวิญญาณผู้หญิงผู้ชายแล้ว ยังมีเด็กอยู่ ก็เลยต้องใช้ไข่ไก่ล่อให้เด็กกระโดดออกมา จะได้ไม่มีใครคุ้มครองเสือตัวนั้นอีก ชนเผ่าเชื่อว่าเด็กจะชอบเล่นไข่ และผมเองก็เคยได้ยินมาหลายครั้งแล้วว่า เสือตัวไหนก็ตามที่มีโอกาสได้ลิ้มรสชาติเนื้อคน แล้วกินคนมามากๆ วิญญาณของคนเหล่านั้นที่ถูกเสือฆ่าจะไปสิงสถิตอยู่ในจิตของเสือทำให้เสือตัวนั้นกลายเป็นเสือที่เหนือกว่าเสือทั่วไป หรือที่เราเรียกว่า เสือสมิง เสือผี เสือปีศาจอะไรก็แล้วแต่ เป็นเสือที่ฆ่าชีวิตคนไปแล้วนับไม่ถ้วน ความอัศจรรย์และความแปลกคือ การวางกับดักหรือการดักยิงกัน ต่างไม่สามารถทำอะไรมันได้เลย โดยอุปนิสัยของเสือถ้าจะออกมาล่ามนุษย์คือ 1. เสือแก่ 2. เสือบาดเจ็บจากการที่ถูกมนุษย์ล่า 3. เสือที่เคยได้ลิ้มรสเลือดเนื้อมนุษย์ แล้วติดใจในรสชาติ นั่นแหละครับ หมอผีบอกว่า เสือตัวนี้เป็นเสือเย็น ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องความเย็นชามาก หมายถึงไม่กลัวอะไร ไม่เกรงใจใคร ตำนานบอกว่าเสือเย็นมีอยู่จริง ถ้าเราดูหนังจะมีการสักตามจุดต่างๆของร่างกาย และเมื่อราคาของเสือเย็นสูงขึ้น นอกจากเรื่องราวบรรดาสัตว์ต่างๆ ที่มันอยู่ในป่าแล้ว ผมว่าความลึกลับต่างๆ ที่อยู่ในป่ามันมีเยอะแยะมากมาย กฎที่ไม่ควรละเมิดในป่า หมอผีบอกว่า 1. สำหรับทุกคน คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่ ถ้าคุณเข้าไปในป่าที่ต่างถิ่น คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับอะไรก็ตาม อย่าท้าทายเด็ดขาด ไม่ว่าจะเป็นคนหรือผีหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณอาจจะเจอแน่ๆ 2. ข้อที่ผมถือมากคือ เวลาเข้าไปในป่า อย่าส่องไฟฉายมั่วซั่ว อย่าส่อง อย่าท้าทาย อย่านำไฟไปส่องนู่นนี่นั่น ถ้าเป็นโจรหรือพวกอะไร เห็นไฟฉาย เขายิ่งสวนมาได้เลย 3. ถ้าเป็นงู งูก็อาจจะตกใจ กระโดดเข้าใส่ หรือถ้าเป็นงูอาถรรพ์เขาจะเชื่อกันว่า พวกผีป่า ผีโป่ง อะไรพวกนี้จะมาตามรอยนั้น กฎกติกาในป่ามันเยอะมากครับสำหรับผม ผมไม่เอาหรอกครับ ผมไม่เข้าหรอก กลัวไปแหกกฎ มีสองที่ที่มีความน่าลี้ลับ น่ากลัวคล้ายกัน คือป่ากับทะเล ที่ทะเลก็เหมือนกันครับ อย่าเด็ดขาด อย่าไปพูดจาดูหมิ่นอะไร เดี๋ยวจะได้เรื่อง เพราะฉะนั้นหลายที่บางสถานที่มันไม่ใช่ที่ของเรา เราก็อยู่ในที่ของเราสบายใจที่สุดแล้ว ถ้ามีโอกาสไป คุณก็ควรจะรักสงบไว้ครับ ดีที่สุด และนี่ก็เป็นประสบการณ์จากปากของคนป่าคนดง ที่ผมได้เจอมาจริง ๆ หากชอบคลิปนี้ กดถูกใจ และกดติดตามช่องของเราไว้ สวัสดีครับ